มากแล้วก็เดินไม่ไหวเลย อยู่กลางถนน
We sit too close but don't touch. Talk like we're fine, but it's too
นี่เลยทุกคนวันนี้เรามาอยู่ที่ถนน Anfu Road นะคะ คือถ้าใครคิดว่า shopping ที่เซี่ยงไฮ้ต้องเป็นที่หนานจิงเท่านั้นเนี่ย june คิดว่าทุกคนเนี่ยอาจจะพลาดที่นี่ไปทุกคนก็คือที่นี่ชื่อ Anfu Road นะคะ นี่เขียนแบบนี้ Anfu Road เย่แล้วข้างหลังก็คือจะเป็นร้านที่เขา shopping กันอยู่แต่ว่าจริงๆอ่ะไม่ใช่อะไรไม่ใช่แค่ด้านหลังนะคะ จริงๆถนนทั้งเส้นเลยก็คือเป็นที่ shopping หมดเลยทุกคนดู แต่ว่าวันนี้ตั้งใจจะพาทุกคนมาดูมากกว่านะคะ ว่าจริงๆเนี่ยที่ถนน Anfu มีอะไรเที่ยวบ้างมีอะไร shopping แล้วก็คือถ้าใครที่แบบเป็นสาย shopping มากๆเลยก็คือน่าจะมาเหมาะสมกับการมาที่นี่เพราะแบรนด์แบบแบรนด์ที่ดูวัยรุ่นแบรนด์ที่ดูเข้ามาจากต่างประเทศเนี่ยก็คือมีที่นี่เยอะแล้วก็รวมถึงแบรนด์ที่เซี่ยงไฮ้เองที่เป็นคนออกแบบก็มารวมอยู่ที่ถนน Anfu เลย เพราะฉะนั้นก็คือถ้าใครชอบสไตล์ shopping แล้วก็ออกแบบก็น่าจะชอบมาก เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยววันนี้เราไปเดินเที่ยวกันนะคะ เขาบอกมีร้านกาแฟตรงนั้นแต่ว่า
ก็ฝั่งนู้นที่คนมาเดิน
เดินฝั่งนู้นฝั่งนั้น ไม่ต้องให้อายุไอพูดนิดนึงคือว่า
ไม่ต้องเล่าไม่ต้องเล่า
ไม่ให้
เขามาเล่าอย่างนั้น
<laughs> ไม่ใช่ไม่ให้อายุไอพูดนะก็คืออันนี้สำหรับใครที่ชอบแนวแบบ SOLOMON ใช่ไหมก็คือที่นี่นะคะที่ถนน Anfu ก็เป็นอีกสาขาหนึ่งที่แบบว่าใหญ่เบ้อเริ่ม ดูแล้วตึกรานี่คือเหมือนแบบอยู่ต่างประเทศมากอะไปเดี๋ยวเราข้ามไปดู อันนี้แบรนด์โปรดเขานะคะสำหรับใครที่ชอบ
Between white and black.
ไปเลย สำหรับคนที่ชอบครับผม SOLOMON นะฮะ SOLOMON
Honestly, maybe you're the one that could save me, but I don't say it, I don't move.
ไปแล้ว เขาไป แล้ว
I'm scared to break this fragile truth. Honestly, maybe I'm in love, but it's hazy.
เขามี นี่ด้วยนะทุกคน
I play it cool, you match the tone, but neither one of us.
โอเคทุกคนตรงนี้นะคะก็คือ Anfu Road นะทุกคนก็คือเป็นเส้นที่เรา shopping แล้วมันจะตัดกับเส้นที่ชื่อว่าอูลู Wulumuqi ก็คือสมมุติใครจะเดิน จาก ถนน Anfu ลู่เนี่ยทุกคนก็คือสามารถเดินตัดกับเส้นตรงนี้ต่อไปได้เลยนะคะ ก็คือชื่อว่า Wulumuqi นะทุกคนคือมันอาจจะดูฟังดูตลกแต่ว่าชื่อนี้จริงๆนะคะแล้วก็สามารถเดินจากตรงเนี้ยผ่านไปได้เลยก็คือ shopping จากตรงเนี้ยยาวเป็นสี่แยกแล้วก็เดินตัดยาวไปเงี้ยจนว่า route เนี้ยโอเคมากเลยแล้วก็ ที่ shopping เยอะมากเดี๋ยวเราอันนี้ยังเดินอยู่แค่เส้น Anfu นะแต่ว่าถ้าใครจะไปเดินอีกเส้นหนึ่งเดี๋ยวจะไปดูแล้วก็จะไปถ่ายดูว่ามันมีอะไรบ้างเนาะ ซ้าย สมมติเดินออกจาก SOLOMON อะ Look for now อะ อันนี้ร้านก็จะอยู่ตามทางเลยนะคะ คือว่าถ้าเกิดใครชอบนี่ก็คือร้านดังอีกร้านหนึ่งที่แบบต้องไป
นั่นไหน
นั่นน่ะ
อ๋อ
นางเป็นบล็อกเกอร์ตั้งแต่เมื่อไหร่อะ หนาวเวอร์นี่ค่ะ
เก้าอี้หนูอยู่ไหน
ซูซี่บอกหนูไม่เดินแล้วหนูจะหยุดอยู่ตรงเนี้ย <laughs> หนูไม่เดินค่ะ อุ้ยทุกคนเซี่ยงไฮ้ตอนนี้คือจัดเป็นธีมคริสต์มาสนะคะน่ารักมากนะคะ แล้วก็มีแบบ ร้านไอศกรีมอะไรเยอะแยะไปหมดเลยอะ ดูสิอุ้ยพี่ชอบค่ะ
I could go and read your mind. Think about your dumb face all the time. Living in your glass house, I'm outside. Looking in a big blue eyes. Did it just to hurt me, make me cry.
ตรงนี้เป็นถนน Huaihai จงลู่นะทุกคน คือถนนเส้นนี้ยาวมาก นี่ขนาดแบบว่าเดินจากตรงเมื่อกี้ใช่ไหมคะ เดินไม่ถึงนะคะ อันนี้ถัดมาอีกประมาณ 2 กิโล แล้วก็มันจะมาถึงตรงนี้เลย ตรงนี้ก็จะรวมร้านที่มันจะมีความแบบว่าเป็นแบรนด์ที่เรารู้จักค่อนข้างมากนิดนึง ตรงเมื่อกี้มันจะมีความแบบ เหมือนมีความแบรนด์ของเซี่ยงไฮ้ผสมผสมใช่ไหม แต่ว่าตรงนี้ก็คือเป็นแบรนด์ที่ทุกคนรู้จักเลยอย่างของ House of Nowhere เขาก็ทำมาเป็นเหมือนกับแกลเลอรี่เป็น art ที่แบบว่าเป็นร้านที่ใหญ่มาก เป็น display ที่ใหญ่มาก แต่ว่าตรงนี้ก็คือมีมูจิ Uniqlo Nigo and นะคะ แล้วก็เราก็มี Gentle Monster อะไรแบบเนี้ยก็คือเป็นแบรนด์ที่รู้จักอยู่แล้วเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็แนะนำว่านั่งแท็กซี่มาดีกว่านะคะ เพราะว่าเย็นมากแล้วก็เดินไม่ไหวเลย แล้วก็เดี๋ยวเราก็ไปเดินกัน
Honestly, maybe you're the one that could save me, but I don't say it, I don't move.
เราจะใช้
I'm scared to break this fragile truth.
กันจนวันตายเหรอ เราจะใช้มันไปตลอดกาล
Honestly, maybe I'm in love, but it's hazy. I play it cool, you match the tone, but neither one of us wants to be alone.
นี่แวะมาช้อปปิ้งนิดนึงนะคะ
You say I don't catch feelings quick, then pause like it almost slipped.
ตอนนี้นะคะ
We walk like we're not aligned.